ครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำคลาส Druid ของ Diablo สี่ นะครับ คลาส Druid ของ Diablo สี่ เนี่ย เอ่อ ถ้าจะให้คำจำกัดความง่ายๆก็คือเป็นลูกครึ่ง Barbarian ผสมกับ Sorcerer นะครับ ก็คือเป็นคลาสที่มีความยืดหยุ่น มีความ เอ่อ แข็งแรงมั่นคงนะครับ มีความ เอ่อ ทนต่อ เอ่อ ภัยอันตรายในธรรมชาตินะครับ Druid เนี่ยใช้ความ เอ่อ ใช้พลังจากธรรมชาตินะครับ ในการปกป้องชีวิตดูแล เอ่อ สิ่งมีชีวิตในธรรมชาตินะครับ Druid เนี่ยสามารถแปลงร่างเป็น เอ่อ หมาป่าหรือว่าเป็นหมีได้นะครับ ในการต่อสู้กับศัตรูของพวกเขานะครับ แล้วก็ในส่วนของเวทมนต์เนี่ยก็คือจะใช้เวทดินกับเวทพายุนะครับ ในส่วนของ เอ่อ ร่างหมาป่านะครับ ก็คือจะมีความดุร้าย มีความ เอ่อ คล่องแคล่วว่องไวนะครับ แล้วก็จะได้ เอ่อ โดดเด่น ได้ผลโดดเด่นพิเศษในการเสริมเรื่อง เอ่อ ความเร็วในการโจมตีนะครับ แล้วก็การโจมตีติดคริใส่ศัตรูนะครับ ในส่วนของร่างหมีเนี่ยก็คือจะโจมตีแรง โจมตีเป็น เอ่อ เป็นวงกว้างนะครับ แล้วก็มีความต้านทานในการ เอ่อ ล้มค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าอันนี้คือแปลตามคำอธิบายเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่ามีผลในเกมจริงๆมากน้อยแค่ไหนนะครับ ในส่วนของเวทพายุนะครับ ก็คือจะมีในส่วนของธาตุสายฟ้า แล้วก็เป็น เอ่อ physical นะครับ สำหรับตัวลมพายุ ถ้าท่าไหนเป็นสายฟ้าก็คือจะเป็น damage สายฟ้า แต่ว่าท่าไหนเป็น เป็นลมธรรมดาก็จะเป็น physical นะครับ ในส่วนของเวทดินก็คือจะเป็น physical ล้วน แล้วก็จะมีในส่วนของ Crowd Control ด้วยนะครับ แล้วก็จะโจมตีศัตรูที่ติด Crowd Control ต่างๆนั้นได้แรงขึ้นนะครับ ซึ่งในส่วนของการ เอ่อ เกมการเล่นจริงๆเนี่ย ในส่วนของร่างหมาป่าก็คือจะมีท่าทำให้ติดพิษได้ด้วยนะครับ ในส่วนของ Werebear จะเน้นในเรื่องของ เอ่อ Overpower เป็นพิเศษนะครับ ก็คือตี ตีทำ damage โดยใช้เลือดกับ Fortify ในการคำนวณเลข damage เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ แต่ว่าโอกาสติดปกติเนี่ยจะค่อนข้างน้อย แต่ว่าในร่างในร่างหมีเนี่ยจะมี skill ที่ช่วยทำให้ติดตัว Overpower ได้ง่ายขึ้นบ่อยขึ้น หรือแม้กระทั่งการันตีในการติด ถ้าเกิดอยู่ในเงื่อนไขที่กำหนดนะครับ ในส่วนของเวทพายุเนี่ย ถึงแม้ว่าในส่วนนี้จะไม่ได้บอกเรื่อง ซี ซี แต่ว่าไปเน้นในส่วนของ ซี ซี ในธาตุดินแทน แต่ว่าตัวเวทพายุเองของดูอิดก็มีท่า ซี ซี หรือท่า debuff อยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเกิดบวกเอ่อบวกอัปเกรด skill ไป ในทางที่มันให้ผลพิเศษนั้นๆเพิ่มมานะครับ ก็จะมีตั้งแต่จริงๆมี buff ด้วยของพายุก็คือทำให้เอ่อโดนโจมตีเบาลงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูง แต่ว่าเป็นท่าเวทพายุที่ต้องตีระยะใกล้นะครับ เป็นลูกครึ่งไม่เชิงเป็นเวทซะทีเดียว แล้วก็ในท่าเดียวกันนี้สามารถเอ่ออัปเกรดให้ติดสถานะอ่อนแอกับศัตรูได้ แล้วก็ติดเอ่อเคลื่อนที่ไม่ได้กับศัตรูได้ด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆสถานะเอ่อเคลื่อนที่ไม่ได้เนี่ยเอาไป combo กับเอ่อผลโจมตีแรงขึ้นของของ skill ดินได้นะครับ ของเวทดินได้ เพราะว่าตัวเวทดินเนี่ยก็จะมี ซี ซี พื้นฐานทำให้ศัตรูติด stun ได้ทำให้ศัตรูติดเอ่อเคลื่อนที่ไม่ได้ได้เหมือนกัน ซึ่งตัวเวทดินเนี่ยก็จะโจมตีศัตรูที่ติดสถานะ stun เคลื่อนที่ไม่ได้อะไรพวกนี้ได้แรงขึ้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเอ่อตัวเวทพายุกับดินเนี่ยก็จะมีความสามารถเอ่อเรียกว่ามีผลเกื้อกูลกันได้ ถ้าเกิดบวกเอ่ออัปเกรดของ skill หรือบวก passive มาใช้ในด้านนั้นนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ควรจะพูดถึงก็คืออย่างที่เห็นในรูปนะครับว่าดูอิดเนี่ยมีหมาป่าสองตัวนั่งอยู่ข้างๆด้วย แต่ว่าในตัวแนะนำ skill เนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องของ Companion หรือว่าตัว เอ่อ เพื่อนสัตว์เพื่อน ที่มาช่วยเราสู้ได้แล้วจริงๆคืออ่ะอย่าง คือตัวดูอิดเนี่ยมี companion ที่เป็นสัตว์เพื่อนคู่หู ที่ช่วยเราที่เราเลือก skill มา เอ่อเรียกเพื่อมาช่วยเราได้เนี่ยทั้งหมดสาม skill ก็คือเป็นหมาป่าอย่างที่เห็นนะครับสองตัว แล้วก็จะมีเถาวัลย์ ซึ่งทำให้ศัตรูติดพิษ ซึ่งมีทั้งท่ากดใช้ก็คือสั่งให้เถาวัลย์ไปรัดศัตรู ด้วยแล้วก็ถ้าเกิด เอ่อ เลือก skill มาใช้แล้วใส่ในแถบ skill ของเราเนี่ยตัวเถาวัลย์ก็คือจะทำ damage พิษ ให้กับศัตรูเองด้วยทุกๆกี่วินาที อันนี้จำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าจะไม่ได้โจมตีทีๆแบบ ตัวหมาป่าที่เราจะเห็นเห็นเลยว่าเออหมากระโดดโจมตีศัตรูนะครับ อีกเอ่ออีกตัวหนึ่งก็คือเป็นอีกาซึ่งอันเนี้ยจะ มีอยู่ แต่ว่าจะมองเห็นตัวอีกาจริงๆเนี่ยค่อนข้างยากเพราะว่าในเกมเนี่ย จะตัวเล็ก จะเห็น ชัดเจนกว่าคือตอนกดท่าของอีกานะครับก็คือจะเสก ฝูงอีกามาโจมตีศัตรูเป็นแบบขึ้นเป็นวงพายุขึ้นมาเลยอันนี้จะเห็นชัดๆหน่อยนะครับ แต่ว่าตัว passive ที่เป็นอีกาบินจิกศัตรูเนี่ยจะไม่ค่อยตอนเล่นจริงๆจะไม่ค่อยเห็นตัวอีกาเท่าไหร่เพราะว่าตัวเล็ก อันนี้คืออ้างอิงจากตอนเล่นใน beta นะครับ ซึ่งเอ่อ เท่าที่ดูเท่าที่หาข้อมูลเพิ่มเติมดูจากทั้งในเว็บแล้วก็ content creator ท่านอื่น ด้วยเนี่ย ในส่วนของ Druid เนี่ยก็คือไม่ได้มี ของที่สนับสนุนในเรื่องของ Companion หรือว่า สัตว์เพื่อนคู่หูมากนักนะครับแต่ว่า ก็ไม่ถึงกับไม่มีเลยแต่ว่าถ้าอยากเล่น เอ่อ บิวที่เป็น พอเอ่อ Companion โดยเฉพาะหมาป่าเนี่ยก็อาจจะต้องรอของรอ Legendary Aspect พอสมควรถึงจะใช้งาน ได้ ดีใน ในระดับที่แบบ แทน skill หลักของตัว Druid เองได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดไม่มีของเนี่ย Companion ก็เหมือนเป็น skill support มากกว่าเพราะว่า damage passive ที่ หมาที่กระโดดไปตีเองหรือว่าตัวเถาวัลย์ หรือแม้แต่ตัวอีกาเองจะค่อนข้างเบานะครับในส่วนของ damage passive ก็คือเน้นว่าเหมือนเลือกมาก็ใช้ท่ากดเพื่อช่วยทำ damage หรือให้ผล อื่นๆซะมากกว่าจะไม่สามารถใช้แบบเป็นตัวแบบ ช่วยทำ damage ง่ายๆแบบ passive ได้จนกว่าจะมีของนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการแปลงร่างเป็นหมาป่ากับหมีเนี่ยก็ จะมี skill คำรามคล้ายๆกับ Barbarian ด้วยส่วนหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าจะให้ผลคนละแบบกันนะครับ ในส่วนของ skill ช่วยเหลือด้านการป้องกันของ Druid จะมีทั้งกำแพง ดินและกำแพง ลมนะครับซึ่งให้ผลแตกต่างกัน แล้วก็ เอ่อ เลือกใช้อันใดอันนึงหรือใช้ทั้งคู่ก็ได้แล้วแต่ของแล้วแต่บิวที่บิวไปนะครับเพราะว่า อย่างกำแพงดินก็คือจะเป็น skill ดินกำแพงลมจะเป็น skill ลมนะครับ แล้วเอ่อแล้วก็ Druid เกมนี้เนี่ยก็คือเราไม่ต้องกดแปลงร่างหรือว่ากด เอ่อคือเราสามารถแปลงร่างระหว่างหมาหมีและร่างคนเพื่อใช้เวทโดยอัตโนมัติอยู่แล้วเราจะไม่ได้มีต้องมากดแปลงร่างเป็นหมีก่อนถึงจะใช้ skill หมีได้หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือเรากด skill หมา Druid ของเราก็จะแปลงร่างเป็นหมาเองนะครับกด skill หมีก็จะแปลงร่างเป็นหมีเองแต่ถ้าใช้เวท Storm หรือว่า Earth ถ้าใช้เวทลมหรือเวทดิน ก็จะเปลี่ยนกลับมาเป็นร่างคนเพื่อร่ายเวทเอง โดยอัตโนมัตินะครับ ครับในส่วนของ Druid ก็ประมาณนี้ครับ